ในซอยเล็กๆ ของตลาดเก่า มีร้านกาแฟชื่อละมุนตั้งอยู่ กลิ่นหอมกรุ่นของกาแฟคั่วบดลอยออกมาทักทายผู้คนตั้งแต่เช้าตรู่ และหน้าประตูร้านนั้นเอง มักมีเจ้าเหมียวจรสีดำมะเมื่อมตัวหนึ่ง นั่งรอคอยอย่างเงียบงัน ดวงตาสีทองฉายแววช่างสังเกต มองลูกค้าที่เดินเข้าออก คล้ายกำลังจดจำใบหน้า หลายเดือนผ่านไป เจ้าเหมียวตัวนี้ที่ลูกค้าประจำตั้งชื่อให้ว่ากาแฟ กลายเป็นส่วนหนึ่งของทิวทัศน์หน้าร้าน ทุกวันไม่เคยขาด มันจะมานั่งตรงตำแหน่งเดิม ราวกับเป็นพนักงานกะเช้า ที่รอสัญญาณเปิดประตูของป้าสาย เจ้าของร้านผู้ใจดี ป้าสายเองก็มักจะแบ่งปันปลาย่างที่เหลือจากอาหารเช้าให้กาแฟเสมอ ด้วยความเชื่อว่าการแบ่งปันนั้นจะนำพาแต่สิ่งดีๆ มาให้ วันหนึ่ง มีลูกค้าต่างชาติคู่หนึ่งกำลังมองหาที่นั่ง แต่ด้วยความที่ร้านเต็ม พวกเขาจึงยืนลังเลอยู่ที่หน้าประตู จู่ๆ กาแฟก็ลุกขึ้น ยืดตัวเต็มที่ ก่อนจะใช้จมูกดันข้อเท้าของลูกค้าสาวเบาๆ ราวจะเชื้อเชิญ ลูกค้าสาวหัวเราะเบาๆ เมื่อเห็นท่าทางของมัน เธอจึงคุกเข่าลงลูบหัวกาแฟ จากนั้นกาแฟก็เดินนำทางลูกค้าทั้งสองไปที่โต๊ะเล็กๆ ริมหน้าต่าง ซึ่งเพิ่งว่างลงพอดี ลูกค้าต่างชาติประหลาดใจและหัวเราะเอ็นดู สั่งกาแฟและขนมหวานอย่างอารมณ์ดี เหตุการณ์นั้นกลายเป็นตำนานเล็กๆ ของร้านละมุน จากวันนั้นกาแฟไม่ได้เป็นแค่แมวจรหน้าร้านอีกต่อไป มันกลายเป็นพนักงานต้อนรับประจำร้านอย่างเต็มตัว ด้วยปลอกคอผ้าทอเล็กๆ ที่ป้าสายทำให้อย่างประณีต ลูกค้าหลายคนมาที่ร้านเพื่อทักทายกาแฟโดยเฉพาะ บางคนถึงกลับเชื่อว่าถ้ากาแฟเข้ามาใกล้ ถูไถขา แปลว่าวันนี้จะเป็นวันที่โชคดี กาแฟไม่เพียงนำรอยยิ้มมาสู่ลูกค้า แต่ยังเป็นเหมือนตัวนำโชคของร้านละมุน ที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและเรื่องราวดีๆ ไม่ต่างจากแก้วกาแฟที่เต็มไปด้วยความละมุนละไมในทุกเช้าวันใหม่